ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านพิชัยชุนหวชิระด้วยนะครับ เรียนเชิญท่านตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยการเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง Olympic Day 2023 ครั้งนี้นะครับ จะเป็นการลั่นกลองนะครับจากผู้บริหารของเราทั้ง 4 ท่าน เป็นการส่งสัญญาณการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้วิ่งทุกท่านฟังนะครับ อันนี้คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไม่ใช่เป็นการปล่อยตัวนักวิ่งนะครับ
อย่าเพิ่งวิ่งออกไปนะคะ
เรียนเชิญครับท่านผู้บริหาร 4 ท่านครับ
ค่ะท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติลาวนะคะ ท่าน รองศาสตราจารย์ดรพุทธนะคะศรีมาลาวงศ์นะคะ แล้วก็รองประธานสภาประชาชนจังหวัดกวางตรีค่ะ
ท่านเลกวางเฉียนครับ
ค่ะแล้วก็ท่าน พิชัยนะคะชุนหาวชิระนะคะรองประธานกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยค่ะรวมไปถึงนะคะท่านวรยานบุญราชนะคะผู้ว่าราชการจังหวัด Mukdahan ค่ะ4ท่านนะคะที่จะมาร่วมกันลั่นกลองนะคะเพื่อเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง Olympic Day 2023 จังหวัด Mukdahan ค่ะ
เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะครับจาก 5 นะฮะพอนับถอยหลังเสร็จปุ๊บทักทุกท่านตรงนี้ก็จะตีกลองลั่นกลองเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ พร้อมแล้ว 5 4 3 2 1เชิญครับตีแล้วครับ
4 3 ขอเสียงปรบมือดังๆพร้อมกันไปเลยนะคะ
เป็นกองชีพนะครับ
นี่คือกิจกรรมเดินวิ่ง Olympic Day 2023 จังหวัด Mukdahan ขอเสียงหน่อ
เสียงปรบมือค่ะ
ย
นะครับ
สวยงามมากครับพารามอเตอร์ครับด้านบนสวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวนักวิ่งพร้อมๆกันแล้วนะครับท่านผู้บริหารครับเดี๋ยวเราจะมีแตรลมนะครับให้ท่านผู้บริหารทุกท่านถือแตรลมนะฮะและเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนับถอยหลังแล้วก็กดแตรลมแต่ขออนุญาตทุกท่านนะครับเวลากดแตรลมนะฮะเนื่องจากมันเสียงดังมากให้ยกเหนือศีรษะไว้สูงๆนะครับยิงไปข้างหน้านะครับเพราะเคยเกิดเหตุการณ์ที่กดแตรลมแล้ว
ยิงไปด้านหน้า
มันดังมากครับมันดังมากครับท่านครับ ยิงไปข้างหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญท่านครับ So we press the horn together
ค่ะแล้วตอน
เป็นชุดแรกนะครับคุณต่อช่วย
at the count.
ค่ะ
นั้น ชุดนี้เป็นชุด
I will do it. I will do it.
12.8
ค่ะ 12.8 นะคะเราจะเป็นระยะแรกในการปล่อยตัวนะคะระยะนี้นะนักวิ่งของเราจะได้วิ่งข้ามสะพานด้วย
ข้ามสะพาน
โอเคสักครู่นะครับ
ไปถึงวงเวียนน้ำนวดแล้วครับไดโนเสาร์เชิญฮะ
สักครู่นะครับขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ยกสูงๆยิงไปด้านบนนะครับ Raise above the head and press the horn. I'll count down from 5 พร้อมๆนะฮะนับถอยหลังพร้อมกัน5 4 3
4 3
3
2 1กด โอเค อ้าวโบกไม้โบกมือหน่อย เอ้โบกไม้โบกมือหน่อย นักวิ่งนะครับ 12.8 กิโลเมตร
เป็นคณะแรกนะครับ 12.8 กิโลเมตร จนถึงข้ามสะพานไปถึงที่วงเวียนไดโนเสาร์แขวงสะหวันนะเขตจึงจะกลับตัวมาใหม่นะครับ
อ้าวโบกไม้โบกมือหน่อยครับนักวิ่งทุกคน เยี่ยมมากเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในการวิ่งครั้งนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ประเมินตัวเองด้วย ถ้าไม่ไหวหยุดพักนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับ อ้าวโบกไม้โบกมือครับ A big wave for all the runners today. 12.8 kilometers. Yes.
ตอนนี้นะคะนักวิ่งค่ะโบกไม้โบกมือทางซ้ายมือได้นะหันมาโบกไม้โบกมือทางซ้ายเลยค่ะนะโบกไม้โบกมือให้กับท่านทุกท่านเลยนะคะผู้บริหารของเราที่มาร่วมกันปล่อยตัวในระยะ 12.8 กิโลเมตรค่ะ
คณะนี้ก็จะวิ่งข้ามสะพาน
ค่ะ
มิตรภาพแห่งที่2ไปจนถึงวงเวียนไดโนเสาร์แขวงสะหวันนะเขตก็จะกลับตัวมาใหม่
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าฝืนวิ่งไม่ไหวอย่าฝืนเจอจุดให้น้ำต้องดื่มน้ำนะคะ
ครับมีจุดให้น้ำด้วยนะครับผู้บริหารบนเวทียืนรอก่อนนะครับยืนรอก่อนบนเวทีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวโบกไม้โบกมือกันหน่อย เป็นยังไง
เย้
ไหวไหม ไหวไหม
เดี๋ยวเราจะรอรับกลับสู่เส้นชัยกันนะ วิ่งให้สนุกค่ะแล้วจะลุกนั่งสบาย เอามาเลยค่ะหลังอย่า drop อย่า drop นะชูมือชูมือด้านหลังชูมือหน่อยแล้
อ้าวชูมือหน่อย
ว
อ้าวมีเด็กมาวิ่งด้วย แต่นั่งอยู่บนรถเข็น
เดี๋ยวขากลับจะดูว่าล้ออยู่ครบไหม
วิ่งวันเดียวครับคือต่อได้ข้ามไปทั้งสองประเทศเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ
อันนี้คือระยะ 12.8 กิโลเมตรนะครับ These are the 12.8 kilometers runner for the runners of the 8 kilometers 8 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวนักวิ่ง 8 กิโลเมตรเตรียมพร้อมเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะปล่อย 8 กิโลเมตรอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยว 8 กิโลเมตรครับ นักวิ่ง 8 กิโลเมตรเตรียมตัวเลยนะครับ นักวิ่ง 8 กิโลเมตรเตรียมตัวเลยนะครับ 8 kilometers runner 8 kilometers runner please please prepare yourself. Get ready, get ready. 8 kilometers 8 กิโลเมตรเชิญเลยครับ 8 กิโลเมตรเชิญเลยนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย 8 กิโลเมตรแล้วนะครับ ผู้บริหารของเราทุกท่านยังอยู่บนเวทีตรงนี้นะครับ